นายมีเรื่องอยากคุยกับฉันส่วนตัวใช่ไหม พูดมาสิมีเรื่องอะไร เมื่อกี้ไล่สือวินนี่ออกไปแบบนั้นก็เพราะรู้เจตนาฉันน่ะสินะ ปลายวี่น่าสนใจจริงๆ ฉันได้ยินมาว่าเมื่อก่อนเพื่อจะหนีไปจากสือวินอี้ นายถึงกับเคยฆ่าตัวตาย แต่ก็จริงแล้วมนุษย์จะกลัวแล้วก็หลีกเลี่ยงแวมไพร์มันก็ไม่แปลกนะ นายเกลียดเขาอยากจะหนีไปจากเขาก็เป็นเรื่องปกติ ปายวี่ ฉันมีวิธีทำให้นายเป็นอิสระนะ อยากจะร่วมมือ ฉันจะโค่นสือวินอี้แล้วทำให้เขาตายไหมล่ะ แบบนี้เหรอ แน่นอนขอแค่เพียงคืนนี้นายไปกับฉัน เรื่องราวต่อจากนี้ยกให้เป็นหน้าที่ฉันก็พอแล้ว ฉันมีวิธีจะฆ่าเขา นายไปด้วยกันกับฉันรอสือวินนี่ตายแล้ว ฉันจะมอบอิสระและก็ความสะดวกสบายให้กับนาย แต่แน่นอนถ้านายไม่ตอบตกลงก็ไม่เป็นไรนะ หากเรื่องนี้มันสำเร็จแล้วฉันก็ไม่ได้ว่าง่ายแบบตอนนี้แล้ว ก็ไม่แน่ว่าอาจจะให้นายต้องตายไปด้วยกันกับเขา ทั้งมีเมตตาและยุติธรรมขนาดนี้ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะไม่ตกลงนะ นายไม่กลัวว่าฉันจะไปบอกสือวินอี้หรอกหรือไง ไม่กลัวหรอกเพราะฉันรู้ว่านายเกลียดเขามากแค่ไหน หมอนี่โง่มากเลย นายท่านของเราจะหักหลังนายตัวร้ายได้ยังไงกันนะ นายท่านน่ะรักนายตัวร้ายจะแย่ จะเกลียดลงได้ยังไงนะข้าพูดถูกไหมนายท่าน ได้สิ ฉันตกลง แล้วนายท่านอะไรกันทำไมถึงตอบตกลงไปล่ะ ดีเลย มีนายช่วยครั้งนี้ฉันไม่เชื่อหรอกว่าสือวินอี้จะไม่ตาย แย่แล้วแย่แล้ว ถึงในโลกนี้นายตัวร้ายจะโง่สักหน่อย แล้วชอบทำให้นายท่านโกรธแต่นั่นก็คือนายตัวร้ายนะ ใช่ก่อนพวกเขาอยู่ด้วยกันแล้ว เพราะอย่างนั้นนายท่านตั้งใจจะฆ่าสามีของตัวเองงั้นเหรอ นายท่านต่อให้นายตัวร้าย แย่ไปสักนิดนึงมีคิ้วต่ำสักหน่อยแล้วก็หยาบคายไปบ้างอะแต่ว่าเขาชอบนายท่านนะ นายท่านบอกให้เขาใส่หัวไปเขาก็ไปนายท่านจะช่วยคนอื่นไม่ได้นะ เอานะเงียบไปเถอะนะ เงียบเถอะนะเจ้าอะนะ แต่ว่าแต่ว่าวางใจเธอฉันมีวิธีของฉัน โม่หวิน ในเมื่อเราร่วมมือกันนายก็ควรจะบอกว่าวิธีจัดการสือวินอี้เป็นยังไง ถ้ามันไม่ชัวร์ถ้าเกิดตอนนั้นนายพลาดไป ฉันไม่ต้องตายไปกับนายหรือไง นายเคยได้ยินเรื่องการนองเลือดของวูสเตอร์ไหมพลังเข้ากับสือวินนี่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นยังไงฉันก็บอกตอนนี้ไม่ได้นะ ตีสาม นายมาที่สวนหลังปราสาทฉันจะพานายไป พวกเราคุยกันระหว่างทาง ข้าสือวินอี้เป็นความฝันเป็นพันๆร้อยๆปีของฉัน ฉันถูกเหยียบหัวมาตั้งนาน นานจนอยากจะปล่อยมือ ไม่คิดเลยจุดหมายยิ่งใหญ่ที่สุดใกล้จะสำเร็จด้วย <laughs> ห้องนี้ถูกฉันติดตั้งระบบแอบฟัง แผนการด้านในฉันได้ยินหมดแล้ว ฉันคิดว่าจะจับปายวี่มาเป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเองตลอด แต่พอเจอเขา ฉันเหมือนกับเป็นสัตว์เลี้ยงตัวนั้นแล้วก็ยัง เป็นสัตว์เลี้ยงที่ถูกเกลียดจนอยากจะให้ฉันไปตาย เดวี่หิวหรือยัง ฉันจะสั่งให้พวกเขายกของกินมาให้นะ เซวินี่นายคิดว่าฉันจะกินหมดไหม เซวี่ฉันไม่รู้นี่ ว่านายชอบอะไร เลยให้ห้องครัวทำมาทุกอย่างเลย เสี่ยววี่ฉันแค่ขอกอดนายได้ไหม นอนเถอะ เขาไปจนได้ ทำไมรู้สึกหัวใจเหมือนถูกฉีกออกจากกันแบบนี้นะ